เหมือนเขาแต่งชุดพร้อมมารับกระทงมากเลย
คุณพี่ขาแหม เข้ากับกระทงเหลือเกินเลยไม่คุณเอ้ยสวยงามพิธีกรของเราสี่คนมีใครบ้าง
มีพี่สุนารีราชสีมาค่ะ แล้วก็มีแม่ตั๊กสิริพร
คะ
อ่า
นะคะ แล้วก็มีคุณแม่ฮายอภพรนครสวรรค์นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่แหม่มพี่หนูแหม่ม
หนูแหม่ม อ่า ถูกต้องรับกระทงไปเลยโอ้โหย่อว่าย่อสวยด้วยนี่แบบนี้ต้องถ่ายรูปหน่อยไปยืนตรงกลางเลยค่ะคุณขาอ่ะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันหน่อยเชิญเลยค่ะไอ้หนุ่ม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 หนึ่งคนมาแล้วนี่ค่ะพ่อหนุ่มหนึ่งคนอ่าประกบคู่ประกบคู่ประกบข้างเลยค่ะอ่ะช็อตใหญ่เชิญเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รับกระทงของเราไปนะคะเพราะว่ามันใหญ่เราจะไม่เรียกกระทงไม่ได้มันเล็กไปแม่ถ้าอันเมื่อกี้กระทงแอบกระทงเพราะว่ามันใหญ่เกิน ยังไม่หมดนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เอาพ่อหนุ่มกลับที่ก่อนลูกขอบคุณนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย กระทง เออต้องนี้เลิศ